ท่านผู้ว่าบอกมานะครับว่าทำงานดีมากครับผม ผิดแต่ทำไม่เสร็จ
You wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
ไม่เอาไม่พูด ไม่พูดดิไม่พูดดิ อย่าเพิ่งพูดรถไปก่อนค่อยพูด ชูสั่งนิ้วชูสั่งนิ้ว อันละต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับอ๋องกับช่อง Jam Jaew Channel นะครับผม วันนี้ก็ อยู่ที่เดิมครับ บ้านหนองหัวลิงนะครับคูณโนนนะครับยังคูณไม่เสร็จนะครับ นี่นะครับทำไปได้ก็เนี่ยแค่นี้ก็มาเก็บงานนะนะ ตั้งแต่ อี พี ก่อนๆนู้น อี พี เท่าไหร่ก็ไม่รู้ลืมเดี๋ยวค่อยไปดูเอาแม่กูลืมทุกคลิปเลยว่า อี พี เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไงเนี่ย ตอนนี้ก็ แมสซี่รูปหล่อคันเดิมครับผมก็มีรถแค่นี้นะ ไม่มีตังค์ซื้อใหม่ ก็ต้องเนี่ยทนถ่ายไปก่อนเนี่ย แมสซี่รูปหล่อคันเดิมครับคุณโนนบ้านหนองหัวลิง อี พี นี้ไม่รู้จะเสร็จหรือไม่เสร็จเนี่ย สงสัยต้องทำแยกอีก part ละมั้ง เวลาอัดตอนนี้ก็สายแล้วครับบ่ายสาม คือ พอดีมัวแต่ตัดคลิปอยู่ครับคลิปที่จะลง อี พี ก่อนหน้า อี พี เนี่ย พอดีมัวตัดคลิปอันนั้นอยู่ก็เลยลง ก็เลยมาถ่ายช้าหน่อยนะครับ พอเริ่มถ่ายงานก็เนี่ยครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว ก็ที่เหลือก็มีแค่ ตรงเนี้ย ไปถึงนู่นน่ะ แค่นี้ครับ งาน แล้วก็ เก็บงานด้านบนนี่นะครับ แล้วก็แต่งนา ครับก็เหลือแค่นี้ครับไม่เยอะเลยแต่วันนี้ดูท่าจะไม่เสร็จอีก ตามเคยครับ เดี๋ยวมาดูกัน ไปลุ้นกันว่าจะเสร็จหรือไม่เสร็จนะครับ จังหวะที่ว่าเพิ่นสิให้ดันมาเผานี่ ถ้ามันบ่ม่วนข้อยก็สิตัดออกอยู่ดอก ครับแต่ว่าเอาลงรถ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 เบิดดอก
ถามว่ารอบ่
หือ กะ
ถามว่ารอกับตัดออก
กะรออยู่เดะล่ะ
โอ้ยรอเท่าใดล่ะ
อืม รออยู่แล้วก็บ่ต้องตัดออกดอกกะลงไปจั่งซี้โลด เผาอยู่ไสล่ะครับนั่น อันนี้แหมสิเผาอยู่ไสล่ะ เผานี่เลยติ คลิปก่อนหน้าก็ฝังท่อ คลิปนี้ตัดต้นไม้ ก็มาดิครับ เบื่อแล้วครับ โดนโฟมล้างหน้า อยากโดนส้นตีนลูบหน้ามั่งอะครับ นู่นนะครับ เต้นอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะ อ้าว ไม่เต้นแล้วเหรอ เลิกเต้นช่างงั้น ฝั่งนู้นนะครับ ก็ยังตัดไม้กันอยู่นะครับ อ้าว คือช่องคนชอบดันนี่ทำเกี่ยวกับรถไถนี่คือทั้งวันกูต้องถ่ายแต่รถไถหรือเปล่าเนี่ย คนดูอยากให้ทำยังไงก็ลองคลิกมาดูได้นะครับ หรือคอมเมนต์อะไรก็ได้ กดแชร์ได้ยิ่งดี ให้คนดูเยอะๆ จะได้มีตังค์ไปซื้อที่ตั้งกล้องนะครับ กล้องจะได้ไม่สั่น
Oh, let me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight.
เกือบหลบไม่ทันนะครับเมื่อกี้ มัวแต่นั่งอัดเพลินๆ เกือบแล้วไหมล่ะกู อ้าวเจ๊มา เจ๊มาแล้วครับตอนนี้ เจ๊มาแล้ว ก็มาตั้งนานแล้วครับมาพร้อมกัน เอาใหม่เอาใหม่เจ๊เอาใหม่เอาใหม่ นี่เห็นไหมกันนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ เก็บพุงหน่อยครับ เออเก็บพุง เก็บพุงนมตั้ง อืม โอเคเซ็กซี่เซ็กซี่ นางสาวไทย โอ้ยลม เข้ากล้องหมด เอาแล้วฟ้ามา อ้าวอ้าวไปใส่ละครับเจ๊ ไปใส่ เดี๋ยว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 กล้องมันไม่เห็นเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหมเอาไหมจัดมุมไหม อ้าวอ้าวเอาบันเอาบัน มัน โอ้ย โอ้ยกูจะหักโอ้ย อะ กะกะกะคิดว่าได้อยู่ดอก คิดว่าใครสิเอาขึ้นทีนี้ เต็มแล้วครับตรงนี้
ไปบ้างได้มึงจะเขาไปแน่เลย
จังหวะเนี่ยแหละเดี๋ยวจะมาเบิ่งกัน ตอนนี้ อาเจ๊ใหญ่นะครับสงสัยมากเลยเอ้ยเจ๊เล็กเจ๊เล็ก
เด้อ
ฮะฝากยังอ่ะบัง ฝากยังอ่ะ ให้เบื้องหลังข่อยมาเลย เอาสิอย่าไป
เบื้องหลังเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวเอาไหมเอาไหม
อ้าว
อะไรต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับอันนี้อยู่กับผมนะครับป๋อง Jam Jaew Channel นะครับผม ไงไงเห็นหน้ายัง ถ่ายมาตั้งนานไม่มีคนถือกล้องให้เนี่ยแหละคนแรกคนแรก ดีใจนะเนี่ยอย่านะ อันนี้ครับพาทัวร์พาทัวร์มานี่นี่นี่ หามานานแล้วมาถือกล้องให้โอ้
มาเมื่อยมือเขาพอ มีการใส่เท่าแก่อีก ใส่เจ้อีก
อ่านี่นะครับ ตรงนี้คือที่เรียกผมไม่เสร็จนะครับ มาตรงนี้สิมันไม่ได้ยิน โอ้
อ้าว
นี่ครับ ตรงนี้นะครับ คือตรงที่ยังถมไม่เสร็จนะครับ ต้องเอาดินจากตรงไหนไม่รู้ช่างช่างมาก่อน จริง อย่าพี่เขาอาจจะ
<laughs> ตัวจริงไม่หล่อเหมือนโซเฟอร์เลย
เออพอดีผมไม่อยากขายหน้าตาครับ
อืม
ผมต้องการขายผลงาน จริงๆก็ไม่ค่อยอยากออกกล้องเท่าไหร่หรอก
บ่แม่นยูทูบเบอร์เด้พี่น้อง ยูทูบปวง
เขาเปล่า เขาไม่เต็ม คลิปนี้จัดไปเท่าไหร่แล้วเนาะ แต่เบื้องรถยอดวิวขึ้นปวดปวดปวด
อืม
เปิดหน้าตากล้อง
สั้นๆแหน่เด้อพี่น้อง มือกล้องใหม่ โอ๊ย ตำใหม่ <laughs> อ่ะ
เจ๊ไปเอารถออกนะครับตอนนี้ เอาล่ะครับสำหรับเมื่อกี้นะครับที่เห็นหน้าผมไปแล้วนะครับ มึงอย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่ากูเป็นกระเทยนะกูเป็นผู้ชายเว้ย เมื่อกี้แอปเฉยๆ อย่าหลงคิดกันนะ สำหรับเมื่อกี้ที่เห็นหน้าผมไปนะครับคือจริงๆผมเป็นผู้ชายนะครับ อย่าเข้าใจผิดว่าผมเป็นผู้หญิงนะ เอ้ยกระเทยนะ
มันเป็นกระเทยพี่น้อง
อย่าไปเสียเล่า
เสียโลด คันเป็นผู้ชายก็เอาเมียท่อนแล้ว
มันมามีคนเอา ยังไม่เอาอ่ะ
โอ้โอ้โอ้หมดกัด หมดกัด
ยังกะเจ๊
หมดกัด
หมดกัดหรอครับ
กัด กัดติ
หมดกัดตีน
ดันเท่าดัน
ดันดินดันดีโพด
เมียไม่เคยดัน
เจ เมียไม่เคยดันนะครับ
อายุสามสิบสามแล้ว เพิ่งได้ลูกคนเดียว
อืมเพิ่งได้ลูกคนเดียวอายุสามสิบสามนะครับ เอ่อลูกสาวด้วยนะครับสำหรับคนดูใครที่สนใจก็ ใครที่สนใจก็ ลองมาคอมเมนต์ครับผมเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปลูกสาว ไม่ได้ไม่ไม่ถ่ายรูปไปจะอัดวีดีโอลูกสาวเจ๊ไปให้ดูครับ ครับผม ถ้ามึงจะจีบมึงก็ข้ามกูไปก่อนนะอะ
มักผู้หญิงนำกันพี่น้อง
มันเป็นผู้หญิงเนี่ยแหละครับ ไม่ไม่ใช่อะไรนะ ก็อัดไปเพลินๆครับผม ก็คือก็ไม่รู้นะว่าจะคลิปนี้จะออกมากี่นาที ก็อัดก็ใกล้จะเสร็จแล้วอ่ะ ก็ตัดตัวตอนตัดต่อก็คงจะปวดหัวอีกอะเนี่ย บอกอองจ้ำแจ่ว รถโฟร์วินลากขอนนะครับ เนี่ยที่แรกว่าจะอันนี้ ถ่ายแต่รถไถ เบื่อตายเลย ดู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 ลากไม้ ลากไม้ เอาไม่เห็นเสาบ่ครับ อืมเอารถลากมากสิได้ตีเนี่ย อืม ท่อนไม้ที่ เลื่อยตอนต้นคลิปนะครับ ท่อนไม้ท่อนนี้กับท่อนนู้น มาโผล่ตรงกลางคลิป ถ้าผมไม่ตัดตรงนั้นทิ้งนะก็อาจจะเห็นนะครับ ลม เรียบร้อยแล้วครับ อ้าวไปใช้อ่ะ ไปแล้วตี เอา เอาไปกับไปซะ ปล่อยไปท้ายเราไถต่อดอกสัน เบิดแนวเห็ด และแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงนะครับ ตอนที่ ยังไม่เสร็จ คือจะมาถ่ายตรงนี้นะครับ คือจะเสร็จแล้วนี่ตรงนี้ แต่ตรงนู้นยังไม่เสร็จนะครับนู่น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 
มีคุณน้องอยู่
ก็ยังไม่เสร็จเหมือนเดิมนะคะ
อย่าพูดเสียงดังสิเดี๋ยวเขารู้ ทำช่วงคนชอบดันมานี้ก็ จะสิบ อี พี เข้าไปแล้วนะครับ ยังไม่ได้ยังไม่เสร็จเลยสัก อี พี เดียว เกือบไปแล้ว
คนมีกล่องมาทำเลย
พอจับกล้องแล้ว ประมาณสี่ห้าเจ็ดแปด ประมาณนี้ คนชอบดันครับผม คนชอบดัน
อยากมาคนชอบดัน มาอยู่ดอกที่เขาไปเบิ่งมันแน่
อ้าว รุ่นน้ำกระรอว่ามันสิดันมาลกมีรอด โอ้ ลมนี่ก็แรงเหลือเกิน นี่นะครับผมเจ้าของที่นะครับ
เจ้าของที่หัวละล้าน
หัวประลานดอกจะใช้หมวกผู้ว่าจ้างครับผม
ผู้ว่าจ้าง ผู้ว่านะครับ จ้างแตว ตายแล้วไปเดี๋ยวมือแรกแล้วเขากูกินเข้าครับมือแรก
อะประท่านดอกใครว่า
ตัดต่อ
นี่แหละครับท่านผู้ว่า
ครับ
จ้าง
ครับรถคันนี้โทษน้ำทิพย์ด้วยแหละครับ เฮ็ดงานดีแต่ว่าช้าจักหน่อย
นี่ครับผมแฟนคลับทั้งหลายแหล่นะครับ บรรยากาศรอบนอกครับผม
เฮ็ดงานดีหันบ่ได้ครับอย่างเดียว แต่ว่าหันบ่มา
ท่านผู้ว่าบอกมานะครับว่าทำงานดีมากครับผม
เออ
ผิดแต่ทำไม่เสร็จ
อย่าขายกันเอง
โอ้ยถ้าเกิดเพิ่งเขาไปเบิ่งมือขนาดที่หูอยู่ดอก
มือเดี๋ยวจะก็ดีแล้วมือเก็บงาน งานก็
แฟนคลับทั้งหลายนะครับ นี่เด็ดสุดของแฟนคลับ แฝดชายหญิงนะครับ
แปดแปดแปดใช่
ยิ้มแน่ยิ้มแน่ เอาไปใช้ละวัน ในที่สุดตอนนี้ก็มาถึงนะครับ ตอนที่ ตรงนี้เสร็จ
มันต้นออกไปมันต้น
อ่านะครับผมก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ คอนเซปต์เดิมครับผมตั้งแต่ อี พี สองอย่างว่า ตั้งแต่ อี พี ก่อนๆมานี่ไม่มี part ไหนเสร็จเลยนะครับ part นี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็ สำหรับใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ See you again เจอกันครับผม บ๊ายบาย มีเสร็จอีกแล้ว